เดี๋ยวมาดูทุกวันเลยครับ
แก่ๆอย่างเจ๊ต้องไปเป็นป้าเขาค่ะขอบคุณค่ะ
รถรั้วไปนอนโรงพยาบาล
นะคะ
นอนโรงพยาบาลค่ะ
อีเวนแก่ตรงไหนอะปากกามาวง
แก
มีแต่ความอร่อย มีแต่ความสวยและความอร่อยค่ะ เอล ห้า จี เด้งมาเด้งกลับ นะคะเออ
โอ้ยเชี่ยหาว่ะ
บอกว่าเป็นกำลังใจทุกคนเลยโอ๊ยเอาไปกินก่อน
เฮียโจหลับในรถหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามร้อยดาวนะ อ่าค่ะคุณโจเซฟคะตอนนี้แก๊งดูไว้กำลังรับชมอยู่ในช่องของอรชรนะคะเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
เฮ้ย ขนลุกแล้วนะ อยากให้พี่เกียร์มาสอนที่บ้านเลยอ่ะ
ดู Facebook ดีกว่า นี่นี่นี่ อืม อ๋อไอ้นาย เฮ้ยผมชอบนะดูแบบเพศที่สามเล่น
ฉันน่ะไปกดอ่ามีดออกมาจะแทงอีอีอะไรวะเมื่อกี้อะอีซิกใช่ไหม
<laughs> กระเทยทุยไอ้เหี้ยชื่อเฟกโคตรเท่เลยว่ะ
อ้อย อ้อย กูกดมีดออกมากูจะแทงอีซิกแต่กูลน
เจอแล้วเจอแล้ว
เออนะคะ
<laughs> ผมชอบอะเขาฮาเว้ยพวกแบบว่าเพศทางเลือกอะผมชอบผมชอบผมชอบคุยครับ
เออ สนุกสนาน รอบหน้าเอาจริงแล้วนะ
นี่
ฮาสนุกครับสนุกมากผมบอกให้
อืม เฮ้ย
อุ้ย
เออยังไง
จริงๆ
ได้ได้ได้
ผมรู้สึกว่าแบบเวลาการคุยกับเพศทางเลือกเนี้ย
ยังไง ตีมันสิ
หรือ แอล จี บี ที อ่ะผมรู้สึกว่าเขาเขาสนุกครับ
ดีนะขโมยของไม่ได้มันกูโดนอีกโทรศัพท์
สนุกมากผมชอบผมชอบผมไม่ได้ชอบแบบว่าชอบแบบรักนะแต่ผมชอบคุยเพราะว่า
ไม่ได้จ้า
ผมดูแบบสนุกอ่ะเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนี้เตรียมไม้ฟาดปีกค่ะ
กระเทยทุย
<laughs>
ชื่อโคตรประสาทเลย
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยอะตาเนี้ย ลนนะ
เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์บอกเขา
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโคตรเอา
ไอ้เหี้ยเราสู้ๆนะครับบอกก่อนสู้ๆนะครับ เดี๋ยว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 
หลอนจริงนะกูไม่กล้าอุ้มเลยอ่ะกูกลัวอุ้มไปโดนเขา
แกล้งๆเขาก่อน สู้ๆนะครับ
ไม่กล้ากดอุ้มเลยอ่ะ อุ้ยลืมไปวันนี้ทำอันนี้มาแล้วปุ่มปุ่มอุ้มใหม่ น่าจะคล่องตัวขึ้นเมื่อกี้ควรจะชุบเพื่อนก่อนอ้อย ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ลนขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวด้วยนะคะร้อยดวงค่ะขอบคุณมากค่ะ อุ้ย
อุ้ยอะไร
ขอบคุณมากค่ะ
กินข้าว หืม
หล่อจังเลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ ฮะตัวเอง ทำไมตัวเองหล่อจังเลยอ่ะ
เรียกตัวเองด้วย
ตุยเลยตานี้ไม่ได้ตีโชว์ตัวเองตัวเองแวะมาดูเขาใหม่นะ
หนึ่งสามเก้าหนึ่งปล่อยเอิญนะคะคุณหมอ
ปากดีเดี๋ยวจะโดน
หล่อจังเลยจุ๊บมัว
จุ๊บ จุ๊บ
ปล่อยสิ
กูชอบเขาไว้น่ารัก จุ๊บมัว
กูไม่กล้าชุบเลยกูกลัวอุ้มโดนเขามากเลยเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อเมื่อกี้เขาอุ้มอยู่ต่างคนหนึ่ง
อ่ะแคปไปค่ะอ้าวกดผิด
น่ารักอ่ะผมบอกให้ ผมชอบผมชอบคุยกับเนี่ย เพศทางเลือก เพราะว่าแบบเขาดูแบบเป็นกันเองดูแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยดูแบบมีอะไรก็พูดก็สนุก
ไปไหนแล้วล่ะ
เข้าใจใช่ปะ
ผู้ชายไปแล้วหรอเดี๋ยวรอบหน้าจะ ตีโชว์เธอนะ คุณเออชื่ออะไรเอ่ย คุณคนหล่อเสื้อฟ้า
ว่างๆมาสอน
คนหล่อเสื้อฟ้า
มาสอน
คุณ
มาสอนไม้
เอ่ย
ผมด้วยนะครับ
ผมบอกมีดออม
ต้องกระจายออกมึงกระจายปุ๊บมึงคือมึงหลุดหนึ่งตัวมันจะโดนลุมแทง
ร้อยดวงร้อยดวงให้ร้อยดวงให้ร้อยดวงไป
จัง
ว่างๆมาสอนไม้ผมด้วยนะครับ
ใหม่เอาใหม่เล่นอยู่นี่แหละร้อยเกม
สุดหล่อเสื้อฟ้าชื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไปเลย
กดตังกดตังหน่อย
รอบหน้าฉันจะตีโชว์ผู้ชายฉันจะชนะ ตีไม้ไม่เป็นนะคะเราต้องให้เธอสอนนะเราต้องให้เธอสอนมากกว่า
ไม่ใช่สถานะเหรอ
อ่ายังไม่เห็นครับ
ยืมไม้ตีหน่อยสิคะ ยืมไม้ตีหน่อยสิตัวเอง
อยู่ในตำราแล้ว
นี่ตัวเองเดี๋ยวรอบหน้าเขาจะตีรัชดาให้ตายให้หมดเลยคอยดูนะ เออเดี๋ยวเขาจะเอาจริงแล้วนะรอบหน้าเธอขอบคุณร้อยดาวนะคะ
วันนี้ไม่ได้
ขอบคุณร้อยดาวนะคะรอบหน้าตายเป็นตายค่ะบอกเลยฉันจะ ตี
การลาการขาด
ตีให้ยิ่งกว่าเลยค่ะบอกเลยนะคะ
เฮียพากันตาย
เขาคือคนดังเหรอ
สุดหล่อเสื้อฟ้า
หล่อแต่รูปโปรไฟล์เขาหล่อมากเลยอ่ะ ชอบ อุ้ยแต่เขาเหมือนเสื้ออันนั้นเลยนะเนาะแก๊งที่เขาเก่งๆอ่ะ ใช่ไหม
แก๊งที่เขาเก่งๆ แก๊งแก๊งอะไรอะแก๊งที่เก่งๆอะแก๊งอะไรอะ แก๊งอะไรอะ
อยู่ไหนเฮียเดี๋ยวผมไปรับ
ลองไปส่องอุ๊ย ไม่ได้เดี๋ยวกลัวตีกับเพื่อนแล้ว แล้วมันมาตีเราน่ะ
คืออะไรมันมาตีเรา
เดี๋ยวดูนะคะรอบนี้แหละฉันจะเอาจริงแล้ว
ผมจะรอดูผมจะรอดู
เพื่อเธอผู้ชายเสื้อฟ้า ฉันจะตีเพื่อเธอนะสุดหล่อ เขาอยู่ดูไว้อ๋อ ค่ะ เคยไปเล่นอยู่นะที่วอตอะ แต่ไปแล้วไม่มีผู้ชายจีบก็เลยหนีดีกว่า นะคะ ผู้หญิงที่นั่นเสียงเสียงแบบว่า
ขาวขาว
เกินกระเทยสู้ไม่ไหวกระเทยขอลาก่อน
กูชอบไอ้เหี้ย
ลึกเสร็จแล้วมึงจะเป็นเป้ามึงจะเป็นเป้า
เอาจริงป่ะ
สนใจดูไว้สนใจรับอรชรเข้าดูไว้ไหมคะ อยากอยากเป็นอรชรดูไว้อ่ะ
ไหนที่ไม่เป็นโซนเดียวให้เอาคนเราไปเสริมตรงโซนนั้นเลยไม่ต้องช้อนหลังมัน
ฮะ ฮะ
เจ๊จระเจ๊จระชอนฝากถามนะว่ารถหลุดหรือเปล่า
เอาจริงป่ะ
โอเคค่ะ
ดูไว้ยังไม่มีนะเว้ย
อรชรดูไว้เอ้ย
เพศที่สามผมพูดจริง
เป็นแฟนดูคนอยู่ดูไว้ดีกว่าเออนะคะ
การวอลจบนะห้าไฟนะ
จริงอันนี้ผมพูดจริงผมพูดตรงๆดูไว้
ยินดีมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่แวะมาดูนะคะ
ดูไว้ไม่มี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะเอาเขามานะแต่แบบบอกบอกให้ฟัง
ที่แวะมาดูนะคะ มีโอกาสก็แวะมาดูใหม่นะคะ
ใครไม่เอาโรงพยาบาลขึ้นรถขนส่งเร็วๆเร็วหน้าจอหน่อยใครน่ะ
เดี๋ยวมาดูทุกวันเลยครับ
แกแกอย่างเจ๊ต้องไปเป็นป้าเขาค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ เวนแกตรงไหนอะปากกามาวง มีแต่ความอร่อย มีแต่ความสวยและความอร่อยค่ะ เอล ห้า จี เด้งมาเด้งกลับนะคะ เออ
โอ้ยเชี่ยหาว่ะ
รถไม่หลุดครับแต่เจ๊หลุดดูทรงแล้ว เจอเลยค่ะ
แล้วไม่หลุด
เจอเลยค่ะรอบหน้าฉันจะตีให้แหลกแจกสะบั้นกูจะตีให้หมดเลยค่ะอีพวกผู้ชายเมื่อกี้ เจอเลยเดี๋ยวมาดูทุกวันเลย เดี๋ยวมานะ
เมื่อกี้ขาดสองครับเจใน
เจ๊ไปไหนอ่ะอ๋อเจ๊ไปกรีด
ขอบคุณนะคะ
อ๋อเจ๊ไปกรีดเหรอแล้วเสียงปิดประตูแบบประตูแบบว่าเป๊ะด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ที่อดิวแคทแล้วก็
รอบหน้าเราจะตีให้เพื่อเธอเลยนะ ชื่อเฟิร์สใช่ไหมรอบหน้าเราจะตีเพื่อเธอนะเฟิร์ส โอ๊ยโทรทำไมเนี่ย
สถานการณ์จริงไม่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะให้พ่อมึงคะ
เสียไปเลยนะหนึ่ง
แจกเลยว่าไงพ่อ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าเตรียมตัวเลยนะคะ
ไม่ใช่รถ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 หลุดปะ
รถใครล่ะฮะ
รถไม่หลุดนะแต่
ไม่หลุดก็คือไม่หลุดอะค่ะ
อ๋อแล้วพ่อหลุดไปนะ
อ๋อโอเคค่ะขออนุญาตตัดสายเนาะโอเคนะคะเราไม่คุยเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีเอ่อ เรากำลังไอ้นี่นะคะให้เฟิร์สไต่ใจก่อนว่าเราเป็นคนโสดเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอเฟิร์สเผลอแล้วเราก็ตะล่อมเขาเดี๋ยวเราจะไว้เราจะกลับไปดูช่องเขาบ้างนะคะ อยาก ใจจริงนะอยากพัก story ตอนนี้เลยแล้วก็ไปดูนะคะ <laughs> แอบกรี๊ดจนคนดูหูแตกจริงเหรอได้ยินด้วยเหรอ ถ้าเจเจในแก๊งรู้เจ๊หมวยฮึกเหิมอีกล้านเท่าจะทำให้พี่เขาดูอ๋อโอเคนั้นขออนุญาตพูดนะคะ
ตามสบายเลย
ฮัลโหล
ไหนอะแม่
กำลังไปโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ยไม่กล้าพูดอ่ะ
บอกว่าบอกว่าบอกว่าเป็นกำลังใจให้
โอ้ย
ทุกคนเลย
เป็นเกลียดมากเลยนะคะที่แก๊งใหญ่มาดูเจเอ่อ โจนาธานคะ ไอโจเซฟ ลืมหลอนโจเซฟคะ ฮัลโหล คุณโจเซฟคะ
ไปแม่งล้มเองไอ้เหี้ย
อ่ะโจเซฟหาย
บอกโทนี้เข้าดีเอสเลยฝากบอกหน่อย
โจเซฟแวะตายระหว่างทางหรือเปล่า
เฮียครับ
คุณโจเซฟคะ อ่ะโจเซฟตายค่ะจะเมาซะหน่อย บอกว่าเป็นกำลังใจทุกคนเลยโอ๊ยเอาไปกรี๊ดก่อน
เฮียโจหลับในรถหรือเปล่า
อั
นนี้อันนี้ไม่ใช่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามร้อยดาวนะ
เรียกหรือเปล่า
อ่าค่ะ คุณโจเซฟคะตอนนี้แก๊งดูไว้กำลังรับชมอยู่ในช่องของอรชรนะคะเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
ขนลุกแล้วนะ
เวลาช้อปปิ้งแล้วสินะ
อยากให้ดูไว้ช่วยสอนหน่อยอะค่ะ อยากเก่งเหมือนดูไว้นะคะ
อยากเก่งเหมือนพี่ดูไว้
แนบเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พี่เกียร์มาสอนที่บ้านเลยอะ
ว้า คนนี้คนนี้เหมือนจะชื่อเฟิร์สนะเขาเขา
อ๋อพี่เกียร์ไง
อ๋อเขาชื่อเกียร์เหรอ
ใช่ อุ๊ยโป๊แล้วนะคนรู้แล้วนะ
ขอบคุณมากเลย
ฟ้าใช่ไหม
ไฟ
ล็อกเป้าแล้ว
ไฟนี้จะเล่นให้เต็มที่นะคะ
เลยเจมิเกลต้องการหมามี
มิเกลอะไรเยอะรู้ด้วย
นะคะอ๋อเป็นพ่อมิเกลเหรอ
ไอมายู
สงสัยเขาเห็นว่าเราเชื่ออีไฮยีน่าไปหรือเปล่าเขาเลยว่าโอ้ใช่ว่ะ
แต่เมื่อกี้เราล้มโชว์เขาไปเลยค่ะหนึ่งแมตช์ โอ้ยตื่นเต้นนะขอบคุณมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ จอดอยู่ดีๆใครมาขับชนประตู
ถ้าเป็นคนอยากเป็นแม่ลูกกูเยอะจังวะ
โอ้ยตื่นเต้นกดดันเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย ตายเป็นตายกูพูดเลย
ตาย
ถ้าอาวุธไม่อาวุธไม่มีในมือก็จะถอดรองเท้าส้นสูงตีแม่งเลยค่ะ เลือกพูดเต็มที่หลังชนฝา เจอเลย รอบนี้ขอชนะนะคะ เพราะว่าต้องการโชว์ผู้ชายดูไว้ นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าเผื่อเราชนะดูไว้จะได้ชุดเราบ้างนะคะ แบบว่ากำลังอยากมีแฟนอยู่ดูไว้ค่ะ
นี่คือคำสั่งจับตายว่าต้องชนะเลยเหรอครับ
ใช่เราต้องชนะเท่านั้น
จัดให้
เราขาดสองคนใช่ไหม เกณฑ์มาซิอีกสองคน
ครับ
ขาดหนึ่งแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้ย มา รอบนี้กูสู้ตายค่ะ เพื่อผู้ชายไม่ได้เพื่อทีม มาเลย เฮ้ย ของขึ้นแล้ว
อยากดูก่อนดูปะดูก่อนปะ
นะคะ อ่ะ set up ค่ะเร็วๆรวมตัวใครรถกันไหนพร้อมแล้วขึ้นรถเลยค่ะวอนมากตอนนี้ต้องการตีโชว์ผู้ชายแล้ว
ดูก่อนมะอยากดู
ตายเป็นตายค่ะ บอกเลย ขึ้นรถเลยค่ะ
สาม
มามามาขึ้นรถ
เขาดูโคดาวก่อนไหม
ไอเจม
ดูปะ
ไหน
ดูแป๊บนึงปะ
คูดาวเหลือกี่นาที
อยากดูความรั่วเขา
ต้องไปรอฮะ
สี่สิบอ่าอีก
สี่เอ็ดมาสี่เอ็ด
สามสาม
อีกสามนาทีค่ะ ใครพร้อมแล้วขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเลยค่ะ
อืม
ที่ไหนอะที่เดิมใช่ไหม
อืม ไม่ชัวร์ว่าเขาจะอยู่ไหนนะ
ขอบคุณสิบหกดวงครับ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับอินทวนขอบคุณครับขอบคุณน้องกฤษณาสามสิบดวงขอบคุณ
แต่อยากแก้มือตรงเดิมมาเราไม่เคยแพ้เลยนะตรงนั้นน่ะ
อืม
แก้วชอนไหนล่ะ
กูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
เพราะความที่ไม่พร้อมของคอมพิวเตอร์เด็กครับเจ๊
ไม่เห็นตัวเจ๊ระชอน
โอเคครับ
นี้อรชรต้องเป็นสปอนเซอร์แล้ว
เออนะคะ
บัตรรออยู่นะครับ
ปอนนะไปดูน้ำมันรถ
โอ้ยขนาดนี้
ต้อง
ถ้าแพ้ได้ไม่แพ้รอบนี้ต้องชนะ รอบนี้ต้องชนะ
ขออนุญาต
เท่านั้น โอ้เจ็บคอไปแอบกรีดมาเมื่อกี้
นี่ ยัดขอโค้ดร้อยจอได้ไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บคอ
มีสิบเก้าแคสไปสองคนเหลือสิบเจ็ด
อ๋อดูหมดค่ะ
ฮัลโหล
กันเนาะก็เสร็จ
พลขอขอ whitelist ให้ก่อนดิ ยังไม่ได้เลย
โมโหแล้วนะรอบเนี้ย
เอ้ยส่งส่งดิสเอ้ยส่งดิสมาให้หน่อยดิพลในนี้ก็ได้ test อะยังไม่ได้เลย
ผมก็ยังไม่ได้เลย
เออขอให้หน่อยดิติดต่อได้ใช่ป่ะพล
น่าติดต่อได้
โอเคโอเคฟังหน่อย
แก่จังเลยอะเหมือนเท่าเจ๊บอย
เชื่อโคตรฮาเลย
มึงมึงจะจีบกัน
ขอบคุณครับไม่กูนั่งดูคนนี้กู
ยังมีเวลานะ
ความความคิดกูแบบไอ้เหี้ยเข้าใจใช่ปะกูมาเจอกูนั่งดู stream เล่นใช่ปะเจอเจอเพศทางเลือกใช่ไหมโคตรฮา
อ่า
กูเลยคิดว่าเออเหี้ยแก๊งเราแม่งขาดอย่างงี้นะไอ้สัตว์แม่งไม่มีเลย แต่ไม่เป็นไรรอดูก่อนเหี้ยหาชิบหายแม่งนั่งดูอะนั่งดูเพศทางเลือกเล่นเนี่ย
อืมนะคะ รอบนี้นะฉันนะ
อ่ะดูดูดู
อืม
อ่ะ
อยากไปนั่งเรือสำราญจังเลยอ่ะอรชร
อ๋อเรือแจวแถวบ้านหน้าบ้านละนั่งไปก่อนค่ะนะคะ
เราโควิดหมดเนาะเดี๋ยวอยู่ไปหา
อ๋อไม่ค่ะ พอดีตอนนี้เราพบรักแท้ใหม่แล้วเนาะเขาชื่อโซเฟิร์ส โอ้ยอีนี่ก็โทรจริงๆฮัลโหลแม่
เราจะทีมไฟ
ว่าไงคะ
ใช่นะ
มาตรงเดิมสิเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่าคนดู
แล้วเหรอพ่อ
ๆ ก็รอบนี้จะเอาเลือดมาล้างหน่อย
เดี๋ยว รอเดี๋ยวรอพลน้อยนี่ให้ก่อน Discord ไปเดี๋ยวไปพร้อมกันคนดู
ไม่ เมื่อวานฉันตีเธอตรงนั้นตายหลายรอบแล้ว ฉันอยากให้เธอมาล้างแค้นอีกสักแมตช์หนึ่งอ่ะ
เหรอ
จ้า
เอ้ย
โอเคค่ะ
พ่อก็ย้ายไปสนามบินไปกัน
ขออนุญาตตัดสายเนาะ
เติม
เสียงกรี๊ดกูนึกว่าเสียงเป็ด ทำไมอ่ะทำไมต้องกันซีนด้วยอะฮะ ว่าแล้วเมื่อคืนฝันเห็นงู แล้วก็หมอดูก็ทักบอกว่าจะมีแฟนใส่เสื้อสีฟ้ามาเม้นที่ stream แล้วให้ดาวสามร้อยดวง นั่นไง หมอดูดูแม่นมาก ฉันว่าแล้วเชียวจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากคนเมื่อกี้คนเสื้อฟ้า
คุณเสื้อฟ้า
โซเฟิร์ส
คุณเสื้อฟ้า
ใช่ไหมเขาอ่านแบบนี้หรือเปล่า
คุณเสื้อเออมาริโม
แล้วทำไมคนนั้น
ไม่แต่มาริโมเขาไม่หา
หรือว่าเขาชื่อเล่นว่าชื่อเกียร์
คือล้อรถสามารถไม่ขยับ
ไม่มันมาริโมเขาเป็นสองร่างไงแต่มาริโมเขาไม่ค่อยหาเท่าไหร่แบบว่า ไม่ปากจัดๆแบบเนี้ย
มึงเขาจะมาตีเราแล้วนะ มึงไฟนี้กูขอชนะนะ กูจะอวดผู้ชายน่ะ
อย่างนี้ต้องมีค่าฉีดแล้วครับ
โอ้ยตำรวจไม่ครบด้วย
อยากได้ค่าฉีดอะครับ
เอออาชีพอะไรก่อนอีควายเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวแพ้ไปก็ได้แหกอีกค่ะ
เอาอย่างน้อยสมมติถ้าได้มามันก็คุ้มนะ
อืม
เจกู้น่าได้นะ
มันมันไม่ควรแพ้ค่ะตรงนี้อ่ะบอกเลย
ไม่โดนไม่โดนรถกำกำ
ยังยังไม่ลงรถนะคะเพราะว่า
ขอดูไฟหนึ่งขอดูไฟหนึ่ง
ระดับชอหมีได้ไง
กูโมโหแล้วนะ
ขออนุญาตยังไม่ลงรถ
อีตุ๊กตาแมวนี้สงสัยไม่ได้การแล้วกูต้องปลุกเสกเอามังกรขึ้นหัว
ก็ยังเห็นอุปกรณ์ลอยได้อยู่นะ
มาเลยค่ะ
หนัก
ตัว
ได้ได้ได้
เกียร์ ไอ ซี อ๋อเกียร์คือ ไอ ซี โอเคขอค่ะโอเคขอบคุณค่ะอ๋อ
จริงจังเลยนะ
ชื่อเกียร์ใช่ไหมโอเค
ผมโดนบ้าอยู่หน้าคุกใหญ่นะ
ติดตัวไม่ให้ได้
มาได้เปล่าได้ครับ
อยากเข้าเกียร์เลยอยากเข้าเกียร์จังเลยค่ะ
นี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ติดช้าเราต้องติดปั๊มไป
พี่เจไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ
ฮะ
เจไปซื้อมังกรมาตอนไหนอ่ะ
อ๋อมีนานแล้วอยู่ในตัวไม่เคยใส่
ดีดี
รอบนี้ต้องพ่นไฟอวดผู้ชายหน่อย
ขอบคุณครับพี่ด้วยเดี๋ยวชอบเขา
นะคะเผื่อเข้าตาดูดูไว้มาเล่นด้วยบ้าง โอ้ยโทรจริงๆขอจะจัดสายก่อน
หนูไม่กล้าอุ้มใครเลยหรอก
พี่บ๊อบพี่บ๊อบได้ยินป่ะพี่
อุ้มไปก่อนถ้าเกิดติดเขาก็ปล่อยนั่นเองมันทำอะไรไม่ได้เราต้องอุ้มชุบอะไม่งั้นเราเสียเปรียบ
พี่นัทมาตรงนี้พี่
เดี๋ยวผมสอนเล่นไม้นะโอเคไหมเดี๋ยวผมสอนเล่นไม้นะโอเคไหมอุ้ยอ่ะพูดแล้วนะเกียร์เธอพูดแล้วนะถ้าเธอโกหกนะเออฉันจะไปบุกถึงที่เธออยู่เลยฉันจะไปทวงนะอรชรจะกลับอรชรจะบุกไปที่ประเทศเธอแล้วอรชรจะไปทวงนะเธอพูดแล้วนะว่าเธอจะสอนอรชรเล่นไม้อะนั้นอรชรขอทิ้งไม้เลยแล้วใช้หมัดตีนะคะเพราะว่ารอให้เกียร์สอนก่อนโอ้ย
แผ่วครับไบโอนิก
แคปเลยนะแคปเลยค่ะ
แผ่วแล้วคนแรก
ขอบคุณค่ะร้อยดาว
สู้อยู่ในใจอยู่แล้วครับ
กี่ดาวแล้วไม่รู้
เคยไม่เคยแผ่วอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จำแม่นนะเด้อขอบคุณครับ
น้ำมะนาว
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณณรงค์เจ็ดสิบห้าดวงครับ
มาทำความสะอาด
ไอ้แอนยูรถจะพังกันไหนละแบ็คไอ้แอนยูรถจะพังใกล้ใกล้ใกล้ถึงใกล้ถึงหน้าคุกใหญ่เลย
มาได้ปะ
โอ้ยตื่นเต้นนะปกติเล่นไม่ตื่นเต้นเลยแต่ผมไม่เก่งนะอุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
พังเหรอ
เราซ้อมด้วยกันได้ค่ะ
เอาพีเอ็มไปรับคนนึง
จับไม่ไหวแล้วเนี่ยมือยะมือมือคือมือเย็นหมดแล้วเนี่ยอ๋อรอบนี้ต้องชนะเท่านั้นรอบนี้ต้องชนะเท่านั้นนะคะเพราะว่าผู้ชายดูอยู่ไม่งั้นเสียหน้านะ
ให้ไปรับที่ไหนครับ
ยังครับยังยัง
ดู
เธอเนี่ย
ก็ขาด
เพื่อนมันตกรถเอาดิตีดิน่ะ
เพื่อนมันตกเพื่อนมันตก เอามีดเอามีดแทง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 เออโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
หน้าโคกันหน้างานโคกันหน้างานโคกันหน้างาน
เอาวะเอาวะดูไฟนี้ดิเอาแล้วหนึ่งไม้ไม้เปิดไม้เปิดไม้ตามไม้ตาม
มันมาซ้ายเยอะมันมาซ้ายเยอะ
คนคอเฮ้ยสวยเฮ้ยเจ๊เจ๊กูขอไม้หนึ่งเออเจ๊ตีไปเจ๊
กูไม่ได้อวดผู้ชายเลยอ่ะชุบกูชุบกูเฮ้ยมีดหลังมีดหลังมีดหลัง
ตายอย่างนี้ตายเออไม้ตีตาย
กูโดนมีดอีโบอีเวนช็อกโกแลต
แทงหลบหลบปาด
วีวีวีกันกันวีวีมาแล้ว
กูไม่ได้อวดผู้ชายเลยกูตายอีกแล้วว่ะเออเกียร์เราขอโทษเกียร์เราขอโทษเราลนนะมึงมีดระวังมีด
เฮ้ยระวัง
ตีมันก่อนตีมันก่อนตีมัน
เกียร์เราขอโทษ
ไอ้ได้ตีดีๆตีดีๆไหวนะเนี่ยตีดีๆปากฉลามหมดเลย
ก็ชุบฉันขึ้นมาสิเออ
ตาย
โอ้ยแพ้อีกแล้วว่าแพ้ต่อหน้าเกียร์สองไฟเลยอ่ะ
ตายไหม
เสียใจอะเกียร์ยังไม่ได้ตีสักแป้เลยโดนมีดแทงอีกแล้ว
ตาย
โอ้ย
ไม่ไม่นี่เลย
ตายดิ
หล่น
เก็บสองใบขี้ไหมตาย
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียใจอ่ะอืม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 
ว่าจะเอาความคิดส่วนตัวไปเชิญเขาไม่ได้เราต้อง
นอนให้เกียร์ดูก็ได้
เราต้องดูภาพรวม
โอ้ยแพ้ตลอดเลยอะตรงเนี้ย
ชื่อแก๊งอะไรนะไบโอนิกใช่ไหมอรชรชัยชอนชัยอรชรชัย
กูเสียใจมากเลยเนี่ยกูตายกูยังไม่ได้ตีผู้ชายดูเลยกูลนมากอ่าเกียร์เราขอโทษต้องไปซ้อมไม้กับเกียร์แล้วต้องไปซ้อมไม้กับเกียร์แล้วจริงแพ้สองไฟแล้วว่าปกติตรงนี้แม่งไม่เคยแพ้เลยนะจ้า
เจ๊เด้งหน่อยเจ๊
นี่ดูคนเดิมเลยดูดิเนี่ยติดเป้งเลยเนี่ย
โอเคโอเค
น้องผมออกไม่ได้ดูดิน้องผมคาเลยเนี่ย
ผมเบอร์ไม่หมอดิ
ไม่ไม่ได้ไม่ทับได้ได้พี่อย่างนี้ทับได้ได้ป่ะให้เซ็นทับได้ได้ป่ะ
ไม่ได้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 ไม่ต้องชุบเดี๋ยวกูชุบเอง
เด็กมันเกรงใช่อุ้มชุบไงเนี่ยแล้วอุ้มแล้วไปติดเขาไงบางทีอ่ะอุ้มแล้วไปติดเขาเขาก็เสียจังหวะในการ ต่อสู้ไงเข้าใจไหมอย่างเช่นถ้าถ้าเราอุ้มเขาแล้วเขาติดตัวเราเงี้ยเขาก็ไปสู้ไม่ได้
เข้าทางอะ
มันก็คือทำให้ทำให้เขาเสียจังหวะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องแก้ไขตรงนี้ด้วย